สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ <coughs> มีการ มานำเสนอนะครับ รถ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกียร์ออโต้แท้โรงงานครับ เป็นเครื่อง พันหกร้อย รุ่นตัว E นะครับผม สีขาวมุก วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ คันนี้นะครับ ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตั้งราคาไว้ที่สองอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการส่ง ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศรีโมทกันขโมยนะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมกันเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ พาพี่น้องมาชมเลยนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังหุ้มเข้ารูปนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ รุ่น พันหกร้อย นะฮะ รุ่นตัว E นะครับ นะครับคอนโซลนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีเอกสารครบพร้อมบนนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูเพื่อความชัวร์นะครับผมว่ารถปีไหนนะฮะ รถ สองพันสิบสอง ประทานโทษนะครับ สองพันสิบสอง ปีห้าห้านะครับ ปีห้าห้าครับ ประทานโทษนะครับ เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับผม <coughs> เครื่องยนต์ดูโอนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ มองหารถใช้นึกถึงจักรินรถมือสองนะครับ ห่างหายจากการโพสต์นะฮะไปนานมากนะ เพราะว่าทำภาพยนตร์ด้วยนะฮะ ก็รับงานฉายหนังนะครับ ก็เลยไม่ได้ อ่ามาโพสต์ขายรถนะฮะ วันนี้ ก็ มานำเสนอแล้วกันนะครับ Toyota Corolla Altis ครับ เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้นะครับคันนี้ครับ ต่อรองได้นะครับ พี่น้องอ่าสนใจก็มาดูกันก่อนหรือมาทดลองขับได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ ภาษีไม่ขาดนะฮะ ต่อหกเจ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็มาชมกันก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผม อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ อ่ะเอกสารครบพร้อมบนนะฮะ หากพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็มาทดลองขับได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม ขอบคุณครับ